หก เดือน เขาตกงาน แต่ต้องแกล้งไปทำงานทุกวัน เพราะกลัวว่าภรรยาจะอาย น้ำ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ภูมิใจในสามีจนเกินไป เธอชอบพูดกับเพื่อนฝูงว่า ต้นสามีของเธอเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งในบริษัทใหญ่ ว่าเขาขยัน มีอนาคต และเธอโชคดีมากที่ได้แต่งงานกับเขา ทุกเช้า เธอจะตื่นมาเตรียมกาแฟให้สามี ดูเขาใส่เชิ้ตสีขาวตัวเดิม รีดเรียบร้อย ยิ้มให้เธอก่อนออกไปทำงาน ชีวิตดูสมบูรณ์แบบมาก แต่ความจริงที่น้ำไม่รู้เลยก็คือ หลังจากขับรถออกจากบ้านไม่กี่นาที ต้นจะจอดรถไว้ข้างทาง ถอนหายใจยาว เหงื่อซึมออกมาจากหน้าผาก ทั้งที่ยังไม่เริ่มทำงาน เขาแค่นั่งอยู่เงียบๆ เพื่อรวบรวมแรงอีกครั้ง ก่อนจะเริ่มวันของคนที่ตกงาน ต้นถูกให้ออกจากงานมาหลายเดือนแล้ว เขาไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอะไรเลย แต่เขายังคงออกจากบ้านทุกเช้าในชุดเดิม เพื่อไม่ให้ภรรยาสงสัย กลางวันเขาเดินหางานไม่หยุด ส่งใบสมัครทุกที่ที่เป็นไปได้ บางวันไม่กินข้าวเที่ยง เพื่อเก็บเงินไว้จ่ายค่าโรงพยาบาล ส่วนกลางคืน เขาขับรถส่งของตามโกดังต่างๆ ทำงานหนักจนตัวโยก แค่เพื่อเก็บเงินไว้รักษาแม่ของน้ำที่ป่วยหนัก เขาเลือกที่จะไม่บอกภรรยา เพราะกลัวเธอจะรู้สึกอาย กลัวเธอจะผิดหวัง กลัวว่าภาพของสามีที่ประสบความสำเร็จในใจเธอจะพังทลาย แต่ช่วงนั้นน้ำเริ่มสังเกตเห็นว่าต้นเปลี่ยนไป เขาไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยยิ้ม เหมือนคนที่มีใจลอยไปที่ไหนสักแห่ง เวลาเธอถามอะไรก็ได้แต่คำตอบสั้นๆ เหนื่อยหรอที่รัก เหนื่อยนิดหน่อย น้ำไม่รู้เลยว่า เขาเพิ่งกลับมาจากส่งของตอนเช้ามืด แทบไม่ได้นอน และกำลังจะต้องออกไปหางานต่ออีกครั้ง ร่างกายเขาอ่อนล้า แต่หัวใจยังแข็งแกร่งเพื่อครอบครัว ทุกคืนที่เขากลับมา น้ำจะหลับไปแล้ว เขาจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำเงียบๆ ล้างกลิ่นน้ำมันเครื่อง ล้างความเหนื่อยล้า แล้วเข้านอนข้างๆ เธอโดยที่เธอไม่รู้อะไรเลย จนกระทั่งคืนหนึ่ง น้ำกลับจากเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล เธอต้องการหยิบกระเป๋าที่ลืมไว้ในรถของสามี เลยเปิดท้ายรถขึ้นมา แล้วเธอก็เห็นมัน ยูนิฟอร์มคนขับรถส่งของสีน้ำเงิน กับซองเงินหนาวางอยู่ข้างๆกัน ในนั้นมีชื่อบริษัทขนส่งที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ความสับสนแล่นวูบเข้ามาในหัว เขาโกหกฉันหรอ เขามีอะไรปิดบังฉันหรอ ทำไมต้องมียูนิฟอร์มแบบนี้ เงินพวกนี้มาจากไหน น้ำยืนอยู่หน้ารถนานมาก มือสั่น ใจเต้นแรง เธอไม่รู้จะคิดยังไง ควรถามหรือเปล่า หรือว่าควรหาความจริงเองก่อน แต่ก่อนที่เธอจะได้ถาม ความจริงกลับปรากฏในคืนที่แม่ของเธออาการแย่ลงอย่างกระทันหัน ต้นรีบพาไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน น้ำเห็นเขาวิ่งเข้ามาในบ้าน ทั้งตัวมีแต่กลิ่นน้ำมันเครื่อง เหงื่อเปียกเต็มเสื้อ ผมยุ่ง ดวงตาเหนื่อยล้า แต่ยังมีพลังพอที่จะอุ้มแม่ของเธอขึ้นรถ ระหว่างทางไปโรงพยาบาล น้ำมองเขาตลอด มือเธอสั่น เสียงก็สั่นไปด้วย คุณไปทำอะไรมากันแน่ ทำไมถึงมียูนิฟอร์มขับรถส่งของในรถ ต้นเงียบไปครู่หนึ่ง มือยังจับพวงมาลัยแน่น ดวงตาจ้องไปที่ถนนข้างหน้า ก่อนจะพูดออกมาเบาๆ ด้วยเสียงที่แทบไม่มีแรง ผมโดนไล่ออกจากงานมาหลายเดือนแล้ว ผมไม่ได้อยากโกหก แต่ผมกลัวคุณจะอาย กลัวคุณจะผิดหวังที่มีผัวขับรถส่งของ ผมแค่อยากให้แม่คุณได้อยู่ต่อนานอีกหน่อย อยากให้คุณมีความสุข โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ผมรับได้ถ้าคุณจะโกรธหรือจะผิดหวัง น้ำไม่รู้จะกลั้นได้ยังไง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หัวใจเธอเหมือนจะแตก ทั้งเจ็บ ทั้งรัก ทั้งรู้สึกผิด ทั้งภูมิใจ เมื่อถึงโรงพยาบาล หลังจากแม่เข้ารับการรักษา น้ำเดินตรงเข้าไปหาต้น กอดเขาแน่นมาก จนเขาเกือบหายใจไม่ออก ฉันอายตัวเองมากกว่า ที่ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าคนข้างๆกำลังเสียสละขนาดนี้ ไม่รู้ว่าคนที่ฉันภูมิใจอยู่แล้วกำลังทำเพื่อฉันและแม่ของฉันมากขนาดไหน หลังจากแม่ของน้ำอาการดีขึ้น ทั้งคู่ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ พวกเขาใช้เงินที่ต้นเก็บมา รวมกับเงินออมของน้ำ เปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ด้วยกันที่บ้านเกิด ไม่ใหญ่โต ไม่หรูหรา แต่สร้างขึ้นด้วยมือทั้งคู่ มีป้ายไม้แขวนหน้าร้าน เขียนลายมือว่า เริ่มใหม่จากหัวใจเดิม ทุกเช้า น้ำจะตื่นมาเตรียมกาแฟให้ต้นเหมือนเดิม แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามา เธอมองเห็นเงาของทั้งคู่ซ้อนกันบนผนังไม้ ครั้งนี้เธอรู้แล้วว่าคนในเงานั้นคือคนที่แบกชีวิตเธอมาตลอด และจะไม่มีวันปล่อยให้เขาเหนื่อยคนเดียวอีก บางคนต้องสูญเสียงานเพื่อรักษาคนที่รัก บางคนต้องซ่อนความจริง เพื่อปกป้องความสุขของคนสำคัญ แต่ในท้ายที่สุด ความรักที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันด้วยตำแหน่ง เงินทอง หรือความสำเร็จ มันวัดกันด้วยหัวใจที่ยอมเสียสละ และเงาของคนข้างกันที่ไม่เคยหายไปจากชีวิตเรา ถ้าเรื่องนี้สำคัญใจคุณ กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้ดู เพราะบางครั้งคนข้างๆเราก็กำลังแบกภาระหนักกว่าที่คิด